สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูบูมใน Aksorn Learn นะครับนี่เอาละครับ อยู่กับครูบูมแบบนี้จะเป็นวิชาอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากวิชาคณิตศาสตร์นะครับ นักเรียน แล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องพกมาเรียนกับครูบูมด้วยก็คือสิ่งนี้ชิง หนังสือนะครับ คณิตศาสตร์ป .หนึ่ง เล่มหนึ่งของอักษรเล่มนี้นะครับ ผมจะต้องพกมาเรียนกับครูบูมในทุกๆคาบนะครับหลังจากเรียนจบจากครูบูมแล้วก็ต้องทำการอ่านทบทวน แล้วก็อ่านเนื้อหาที่จะเรียนล่วงหน้ามาก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้นะครับผม เอาละครับสำหรับคาบที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำการบวกโดยการนับต่ออ่าสำหรับจำนวนนับนะครับ ที่มีผลบวกไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ เราทำความรู้จักกับจำนวนนับช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ไปเยอะพอสมควรแล้วเนาะทั้งการเปรียบเทียบจำนวนเขียนแบบส่วนรวมและส่วนย่อยนะครับ ทีนี้เนื้อหาในคาบนี้นะครับครูบูมจะพานักเรียนมาบวกเลขครับ บวกเลขเหมือนเดิม โดยใช้การนับต่อครับเหมือนเดิมนะแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเราจะใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมเพิ่มเติมด้วยนะครับ คือการบวกเนี่ยครับนักเรียน เราสามารถทำได้หลายแบบครับ มันมีการบวกหลายแบบ เราจะบวกแบบนับต่อก็ได้ครับ ใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมก็ได้ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับผม นี่ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ การบวกจำนวนที่มีหนึ่งหลักสองจำนวนนะครับ ถ้ามีหนึ่งหลักอยู่สองจำนวนนะครับ อ่าอย่างนี้ เจ็ดบวกห้านะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ นี่มี ขนมสีชมพูนะครับ ขนมแบบนี้หน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่ามาการองนะครับ มีมาการองสีชมพูอยู่เจ็ดชิ้น มีสีเขียวอยู่ห้าชิ้นนะครับ อยากรู้ว่ามีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นอ่าเดี๋ยวครูบูมเรียกเป็นขนมแล้วกันเนาะเอ๊ะมันมีขนมกี่ชิ้นนะนะครับ เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ครับว่าเจ็ดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเจ็ดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นักเรียนเอาละครับ การบวกที่ง่ายนะครับ มีเทคนิคดังนี้ครับ เราจะ ทำให้ เขาครบสิบก่อน ทำให้ครบสิบก่อนครับ นี่ถ้าตามรูปนะ ครูบูมก็จะย้ายขนมสีเขียวสามชิ้นไปไว้ในจานของขนมสีม่วงแบบนี้นะครับ พอขนมสามชิ้นย้ายมารวมกับขนมเจ็ดชิ้น ตรงนี้จะมีขนมทั้งหมดสิบชิ้นครับ พอเรามีขนมสิบชิ้นแล้วเราลองสังเกตดูจานฝั่งขวาครับนักเรียนเราจะเหลือขนมตรงนี้อยู่แค่สองชิ้นครับ ดังนั้นครับนักเรียนขนมทั้งหมดก็คือสิบบวกสองครับนักเรียนเท่ากับสิบสองชิ้นแบบนี้นั่นเอง ทีนี้ถ้าเราจะมาใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมกับส่วนย่อยนะครับ ตอนแรกเรามีเจ็ดบวกห้านะครับนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะเจ็ดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ติดไว้ก่อนเนาะ เลขห้าตัวนี้ครับ เราจะใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อย เราจะมองเลขห้าครับเป็นส่วนรวมครับ แล้วเราจะสร้างส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งครับยังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร กับส่วนย่อยส่วนที่สองครับอ่าเราจะต้องแยกตัวบวกนะครับเป็นส่วนย่อยทั้งหมดสองส่วนนะครับ โดยส่วนย่อยส่วนแรกครับนักเรียน เป็นเลขอะไรนะครับที่รวมกับเลขเจ็ดแล้วมีผลบวกเท่ากับสิบครับนักเรียน อ่าในส่วนนี้นะครับแนวคิดก็คือตรงที่ครูบูมกำลังระบายสีเหลืองอยู่นะครับมันจะเป็นเลขที่รวมกันนะครับได้เลขสิบครับนักเรียน ตามนี้เนาะแล้วเรา ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเลขเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ดเขาต้องบวกอีกสามครับมันถึงจะกลายเป็นเลข สิบครับนักเรียน ดังนั้นเลขห้าที่เป็นส่วนรวมครับเราแยกเป็นส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งคือเลขสามครับ อ่าและส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาห้ามาลบสามครับก็จะได้เป็นเลขสองแบบนี้นะครับอ่าเราก็จะเขียนห้ากับสองไว้นะครับ และตรงที่ครูบูมไฮไลท์สีเหลืองๆหรือระบายสีเหลืองเอาไว้เนี่ยนะครับเจ็ดบวกสามตัวนี้ได้เป็นสิบครับ เมื่อนำสิบมารวมกับสองผลลัพธ์ก็จะได้เป็นสิบสองครับนี่ก็คือการบวกเลขนะครับโดยใช้ความสัมพันธ์ของส่วนรวมและส่วนย่อยนะครับเราจะแยกตัวบวกนะออกเป็นส่วนย่อยเพื่อให้มีส่วนย่อยเนี่ยเอาไปรวมกับตัวตั้งจะได้เป็นสิบนะครับส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเลขที่อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองอ่าง่ายไหมครับผม ง่ายนะครับแบบนี้การบวกเราก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับตอนนี้เราบวกเป็นสองแบบแล้วนะแบบนับต่อก็ได้แบบใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อยคู่กับการนับต่อก็ได้ครับนักเรียน เอาละครับ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันครับนักเรียนครับ จงหาผลบวกของห้าบวกแปดครับ โอเคห้าบวกแปดนะครับ เอาละ ห้าบวกแปดตัวนี้ครับ สิ่งที่เราจะทำเราจะทำให้เขาครบสิบก่อนอ่าทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยครบสิบก่อนนะครับอย่างข้อนี้เขาเลือกให้เลขแปดครับทำให้ครบสิบนะ มีอยู่เลขแปดแล้วนะครับมีอยู่แปดจะครบสิบก็ต้องเพิ่มไปอีกสองถูกไหมครับนักเรียนต้องเพิ่มไปอีกสองนะครับดังนั้นเราจะย้าย เราจะย้ายบล็อกสองบล็อกตัวนี้นะครับจากห้าย้ายมาตรงนี้มาแปะเข้าไปกับแปดนะครับสองบวกแปดตัวนี้รวมกันจะเป็นสิบนะครับ อ่าทำให้ฝั่งนี้เหลือเป็นเลขสามนี่เรามาดูความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อยกันนะครับ เลขห้าครับคือส่วนรวมครับนักเรียน เราจะทำการแยกเขาเป็นส่วนย่อยสองส่วนครับนี่ ส่วนนี้จะต้องรวมกับเลขแปดแล้วได้สิบนะครับก็คือเลขสองนั่นเอง อ่าก็คือเลขสองนั่นเองรวมกันแล้วตรงนี้จะได้สิบครับ และแน่นอนครับส่วนย่อยตัวนี้เลขสามมายังไงครับเลขสามตัวนี้มาจากการที่ครูบูมเอาห้าไปลบสองครับ อ่าสองนี่คือเลขที่รวมกับแปดเราจะได้สิบนะส่วนเลขสามตัวนี้มาจากเอาห้าไปลบสองครับจะได้เลขสาม จากนั้นครูบูมจะรวมแปดกับสองเข้าด้วยกันครับ อ่าพอรวมเข้าด้วยกันตัวนี้จะเป็นเลขสิบนะครับเมื่อสิบเอามารวมกับสามตัวนี้ก็จะกลายเป็น สิบสามนั่นเองครับง่ายไหมครับนักเรียน ง่ายนะครับอ่าใจความสำคัญมีเท่านี้นะครับ เอาละเมื่อกี้เป็นการบวกเลขหนึ่งหลักกับหนึ่งหลักครับ คราวนี้ครับนักเรียนจะเป็นการบวกจำนวนที่มีสองหลักกับหนึ่งหลักบ้างนะครับอย่างเมื่อกี้เราสังเกตนะแปดบวกห้า ทั้งเลขแปดและเลขห้ามีหนึ่งหลักครับ หรืออาจจะเป็นเก้าบวกสี่ทั้งเลขเก้าและเลขสี่ต่างมีหนึ่งหลักครับ แต่ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับนักเรียนจะเป็นการบวกเลขครับที่มีสองหลักกับหนึ่งหลัก เช่นข้อนี้ครับอ่า จากรูปครับมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งนี่มีดินสอสีเหลืองทั้งหมดนะครับมาช่วยครูบูมนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดครับผมสิบสองและ สิบสามมีดินสอสีเหลืองอยู่สิบสามแท่งนะครับมีดินสอสีเขียวอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแท่งนะครับ เอาละครับ เราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสิบสามบวกหกเท่ากับเท่าไหร่ อ่าเมื่อสักครู่นะครับเราจะทำการใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อยแยกส่วนย่อยออกมาไปบวกกับตัวตั้ง แล้วให้มันเป็นเลขสิบแต่คราวนี้ครับเราใช้ความสัมพันธ์กับส่วนรวมและส่วนย่อยครับ นักเรียนครับ เราจะ แยกที่เลขสองหลักครับนี่ จดเพิ่มตามครูบูมเลยนะครับผมเราจะทำการแยก ส่วน ย่อย ที่เลขสองหลักครับ นะครับและแยกส่วนย่อยที่เลขสองหลักครับนักเรียน อ่า เราจะทำกับเลขสองหลักนะครับ แยกอย่างไรครับ แยกให้ ส่วนย่อย ส่วนที่หนึ่งเป็นสิบครับ อ่า แยกให้ส่วนย่อยส่วนแรก มีค่า เป็นสิบ นี่คือหลักการครับนักเรียน อย่างเลขสิบสามเนี่ยครับคือส่วนรวมนะครับ เราจะแยกเขาเป็นส่วนย่อยสองส่วนครับส่วนแรกครับมีค่าเท่ากับสิบครับ แน่นอนเราเรียนเรื่องการเขียนจำนวนแบบกระจายมาแล้วใช่ไหมครับสิบสามจะเขียนได้เป็นสิบบวกสามดังนั้นส่วนย่อยส่วนแรกเป็นสิบส่วนย่อยส่วนที่สองจะเป็นเลขสามครับนักเรียน นี่นะครับจากนั้นครับให้เอาส่วนย่อยส่วนที่สองที่ไม่ใช่สิบครับมารวมกับเลขหกตัวนี้ครับ มารวมกันตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน อ่าสามบวกหกครับนักเรียนตัวนี้รวมกันได้เป็นเลขเก้าครับผม เอาล่ะตรงนี้รวมกันเป็นเลขเก้านะครับนี่ครูบุ๋มเขียนด้วยปากกาน้ำเงินรวมกันเป็นเลขเก้า จากนั้นนะครับให้เราเอาสิบครับมาบวกกับเก้ากลายเป็น สิบเก้าเลยครับ ง่ายไหมครับนักเรียน ง่ายนะครับแบบนี้เลยนะโอ้โห อ่าสองหลักเนี่ยเผลอๆง่ายกว่าหลักเดียวอีกนะเพราะมันแยกชัดเจนเลยเป็นสิบกับเลขอีกเลขหนึ่งนะครับ เอาละครับ นี่ อย่างนี้นะเมื่อสักครู่เราก็จะได้ว่าสิบอ่าสิบสามบวกหกเท่ากับสิบเก้านะครับหรือเป็นสิบบวกเก้านั่นเองตัวนี้เนาะ เอาละครับ เรามาดูตัวอย่างที่สองกัน สิบห้าบวกสองนะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับเอาละครับ นี่ก่อนที่นักเรียนจะมาดูเฉลยด้านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันก่อนดีไหมอ่าเราปิดเฉลยก่อนนะครับ อย่างที่เราเรียนกันมานะถ้าเรามีการบวกของเลขสองหลักกับเลขหนึ่งหลักครับนักเรียน ให้เราใช้ความสัมพันธ์ของส่วนรวมและส่วนย่อยครับนักเรียนครับ โดยการ แยกนี่เลขสองหลักก่อน อ่านี่นะครับ ครูบูมก็จะทำการแยกเลข สองหลักออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับสิบ นะครับส่วนที่หนึ่งมีค่าเท่ากับสิบ และส่วนที่สองครับ คือเลขอะไรเนาะที่รวมกับสิบแล้วได้ห้า ก็คือเลขห้านะครับ อ่าตัวสิบห้าเนี่ยจะแยกได้เป็นสองส่วนแล้วนะครับนักเรียนคือส่วน ของสิบกับส่วนของห้านะครับ แต่โจทย์ครับมันคือการนำเอาสิบห้ามาบวกสองครับนักเรียน ถึงตรงนี้นะครับให้เรานำเอาสองนี่นี่สองกับห้ามาบวกกันตามรอยเส้นประนี้ บวกกันออกมานะครับได้เป็นเจ็ดนะครับ จากนั้นครับให้นักเรียนนำสิบครับบวกกับเจ็ดตัวนี้ครับผมเอาละครับ เอาสิบตรงนี้นี่กับเจ็ดตรงนี้มา รวมกันนะครับเอาสิบมาบวกกับเจ็ดนะครับ บวกกันก็จะได้สิบเจ็ดนะครับดังนั้นสิบห้าบวกสองเท่ากับสิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาดูเฉลยว่าจริงไหมนะครับห้า เฉลยทำแบบเดียวกันกับเราเลยนะครับนี่สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ดโดยการแยกส่วนรวมส่วนย่อยนะครับแยกสิบห้าเป็นสิบกับห้าก่อนแบบนี้นะครับตอบก็คือสิบเจ็ดนะครับผมเอาล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคาบนี้เราก็ได้ฝึกการบวกเลขนะครับสำหรับจำนวนนับอ่าที่มีผลลัพธ์ไม่เกินยี่สิบ โดยเราเนี่ยได้ฝึกทั้งการนับต่อแล้วก็ฝึกโดยการใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อยนะครับบวกทั้งเลขหลักเดียว กับหลักเดียวแล้วก็เลขสองหลักกับหนึ่งหลักนะครับนักเรียนเอาละอย่างที่บอกนะครับเมื่อทำการเรียนจนจบคาบแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะต้องทบทวนนะครับโดยการใช้หนังสือคณิตศาสตร์ป .1 เล่มหนึ่งของอักษรนะครับและอ่านล่วงหน้านะครับทำความเข้าใจบทเรียนล่วงหน้าก่อนที่จะมาเรียนกับครูบูมในคาบถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education